Audi R แปด V สิบ ครับ ต้องบอก all new ย้ำว่า all new นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายภายในห้องเครื่อง รวมถึง riding position ทั้งหมดแตกต่างจากเดิมสิ้นเชิง ต้องบอกครับวันนี้วันแรกที่เปิดตัวนะครับ สิบแปดล้านเก้าแสน วันนี้ครับ รถคันนี้ครับ วิ่งไปเพียงหลักพันโลนะครับ มาหลักพันหมายถึงว่า แปดพัน โล จาก สิบแปดล้านเก้าแสนครับ ซื้อกับ TNP Car วันนี้ครับ เหลือ สิบสามล้านเก้าแสน ประหยัดไปกว่า ห้า ล้านบาท ใครกำลังมองหาซุปเปอร์คาร์นะครับ ที่ผมว่าขับแล้วไม่เหนื่อย ขับแล้วสบาย ไปงานต้องบอกว่าซุปเปอร์คาร์ riding ก็ได้ ขับไปโรงแรมก็ได้ day use ก็ได้ ขับแล้วชิลๆ ไม่ได้รู้สึกว่าขับแล้วแอร์ร้อน เด้งกระโชกโฮกฮาก คันนี้เลยครับ Audi R แปด V สิบ รุ่นใหม่ล่าสุด กับราคาที่ประหยัดไปกว่า ห้า ล้านบาท ใครกำลังมองหาครับ R แปด V สิบ ตัวใหม่ล่าสุด ติดต่อ TNP Car ด่วน ด่วน ขอย้ำว่าด่วน เพราะมีคันเดียวครับ